มาดูพริกกันนะคะ พริกเราปลูกไปได้ อาจจะอาทิตย์หนึ่งแล้ว ก็ ติดทุกต้นอยู่นะคะ วันปลูกด้านด้านข้างยังไม่เกิดเยอะเลยตอนนี้ เกิดโดนฝนไปสองวัน ข้างล่างคือคลุมพลาสติกเนี่ยมันก็จะ ชุ่มชื้นอยู่ตลอด นี่ค่ะ พริก อันนี้เป็นถั่ว ถั่วฝักยาวไร้ค้างนะคะ ปีนี้ปลูกน้อยสามแถว แต่ปลูกถั่วฝักยาวมีค้างด้วย เนี่ยถั่ว ต้นขนาดนี้แล้ว ฝั่งนี้เป็นมะเขือเปราะ นะคะต้นมะเขือเปราะเรา ก็ติดทุกต้นไม่น่าจะมีปัญหา น่าจะ ได้เก็บ มะเขือ อันนี้เป็นมะเขือ อันนี้เป็นพริก อันนี้ตอนนี้ที่คลุมดำๆนี้ก็คือ ลง หมดแล้วลงเต็มหมดแล้วมะเขือ นะคะ นี่คือมะเขือเปราะค่ะ แล้วก็ข้างล่างนี้ที่ติดกับมะเขือ เป็นพริกอีกค่ะพริกสามแถวยาว พริกสามแถวยาว พริกทั้งหมดสิบแถวยาว ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนานาชนิด มะเขือเทศนี่ก็เพิ่งลงไปวันก่อนค่ะ นี่นะคะมะเขือ เป็นดอกซะแล้ว อันนี้แตงโมค่ะ แตงโม แตงโมเกาหลีค่ะอันนี้ สิบต้นค่ะแตงโมเกาหลีสิบต้น นะคะแล้วก็มีแตงโมไทยด้วยนะคะ แตงโมไทย ตรงนี้ว่าจะปลูกกะเพราค่ะ ให้มัน ต้นกะเพราเราโตก่อน ส่วนข้างล่างนั้นนะคะ เนี่ย ปลูกมะเขือ ปลูกพริกเกาหลี เต็มหมดพื้นที่เลยค่ะ มะเขือ มะเขือนานาชนิด มะเขือเปราะ มะเขือตอแหล แล้วก็มะเขือพวงอยู่ตรงนี้ค่ะ ปลูกลงหมดแล้วค่ะ ยังเล็กๆกัน ก็คือพื้นที่ของเราบริเวณตรงนี้ลงหมดแล้ว แล้วก็มาด้านนี้ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นมะเขือเป็นพริก ด้านโน้นก็จะเป็นพริกกระถั่ว ตรงโน้นมุมทางโน้นจะหลังเฮาโน้นก็จะเป็น มะเขือ แล้วก็พวกมันฝรั่ง พวก มันต่างๆ จะอยู่ด้านโน้น ตรงนี้ก็จะเป็นผักบุ้งค่ะ ผักบุ้ง เนี่ยผักบุ้ง มาดู ใบสาระเน สาระเนเปปเปอร์มินต์ งามมาก ต้นสูง สะระแหน่ ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ ตะไคร้ ยังเป็นวิญญาณตะไคร้อยู่ยังไม่ โอ้ย ไม่มีเวลาถอนหญ้าให้เลย ต้นตะไคร้ล่ะ โดนฝนก็